คัดค้านการประกันตัววันมรณาเพราะกลัวจะหนีออกนอกประเทศ เตรียมจ่อปลดออกจากตำแหน่งออกญาทำเอาหลายคนถึงกับสงสารครับ เมื่อได้เห็นสภาพของเจ๊วันมรณา หรือว่าออกญาเชียงเสรรวตอินฟลูเขมรชื่อดังที่เธอนั้นถูกจับไปเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคมที่ผ่านมา ในข้อหายุยงให้เกิดความแตกแยก หลังจากที่เธอได้ไลฟ์ถามฮุนเซน ถึงยอดที่แท้จริงของทหารที่เสียชีวิตจากเหตุปะทะชายแดนไทยกัมพูชา ขณะที่สามีของเธอได้ออกมาโพสต์คลิปไหว้ขอโทษฮุนเซน ขอให้ฮุนเซนนั้นเมตตาให้อภัยภรรยาของเขาที่เธอนั้นรู้เท่าไม่ถึงการครับ พร้อมกับบอกว่ายินดีจะใช้ความร่ำรวยสนับสนุนกองทัพอย่างเต็มที่ แต่ดูเหมือนว่าคำขอร้องคำขอโทษนี้จะไม่เป็นผลนะครับ เพราะล่าสุดเนี่ยทางศาลกัมพูชาได้คัดค้านการประกันตัวนางวันมรณาครับ เพราะกลัวว่าเธอจะหลบหนีออกนอกประเทศ และสั่งให้นำตัวเธอเข้าเรือนจำประจำจังหวัดกันดารทันที ทางด้านของสมาคมออกญาได้มีการเสนอในฮูแมเนตให้มีการเพิกถอนตำแหน่งออกญาของนางวันมรณาออกไปซะ เนื่องจากว่าเธอนั้นทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง ดูหมิ่นคนกัมพูชาและดูหมิ่นรัฐบาล